ชีวิตหลังจากผันตัวมาเป็นแม่บ้านนะคะ นี่ก็ 9 เดือนเต็มแล้วนะ ที่ผันตัวเองมาเป็นแม่บ้าน 100% คิดว่ามันก็เหมือนทุกอาชีพอะค่ะ ทำทุกๆอย่างเหมือนเดิมในทุกๆวัน เท่าแต่ไม่ต้องแต่งตัวสวย ไม่ต้องสแกนนิ้ว ไม่มีเจ้านาย อยากทำอะไรตอนไหนก็ได้ ต่างกันนิดหน่อยคือแม่บ้านไม่มีเงินเดือนนะคะ เงินที่ใช้จ่ายก็เป็นเงินที่สามีหามา จะหยิบจับซื้ออะไรก็ต้องคิดหน่อยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของส่วนตัว ทุกๆอย่างทุกๆเรื่องก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะ ส่วนวันนี้ก็เช่นเคยค่ะ แม่บ้านก็ไม่มีอะไรมากเนาะ คือการทำกับข้าวนะคะ ตอนหลังจากลูกไปโรงเรียนนะคะ ก็คิดทุกวันค่ะว่าวันนี้จะทำอะไรกินอะไรกันดีนะคะ เพราะว่าทำทุกอย่างนะคะ ทำกับข้าวทุกอย่างต้องให้ได้กินได้ทั้งบ้านนะคะ ตั้งแต่เป็นแม่บ้าน 100% นะคะ สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือการจับจ่ายซื้อของในตลาดนะคะ เดินซื้อของอันนี้ถูกอันนี้แพงนะคะ เราก็เปรียบเทียบทุกวันค่ะ อันนี้สดไม่สดนะคะ การเป็นแม่บ้านก็มีอยู่เท่านี้นะ แล้วก็ทำความสะอาดบ้านนะ จะดีใจอีกอย่างหนึ่งเวลาอาหารถูกปากทุกๆคนในบ้านนะคะ แล้วก็เขากินอิ่มนอนหลับกันนะคะ นั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าดีใจนะคะ ถ้าทุกคนบอกว่าอร่อย แล้ววันนี้อาหารก็เช่นเคยค่ะ ก็คือแกงส้มกับหมูทอดนะคะ หลังจากทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็มาทำงานบ้านกันต่อนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ